ขอกราบสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวไทยทั่วไทยทั่วโลก พี่น้องที่รักชาติ ต้องการที่จะ ร่วมกันเปลี่ยนแปลง บ้านเมืองให้ดีขึ้นมากว่านี้ ทุกท่าน เอฟ ซี ของผม ที่ฟังรายการ ในประเทศไทยและก็ทั่วโลก ทั้งผู้ฟังใหม่ที่เข้ามารับฟัง ตลอดจนพี่น้องชาวมุสลิมภาคใต้ โดยเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ ผม จะ ดำเนินรายการเอาเรื่องตากใบ มาพูดต่ออีกครั้งเพราะว่า ได้พูดค้างไว้ นะครับในคลิปที่ผ่านมา พี่น้องที่รักและเคารพครับ เรื่องตากใบนี่ เป็นเรื่องที่ กระบวนการยุติธรรมของเราไม่สามารถทำงานได้ ไม่สามารถที่จะอำนวยการความเป็นธรรมให้กับ พี่น้อง สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เสียชีวิตไปได้ ถ้าไม่มีการแก้ไขเรื่องอายุความ ถ้าเรามีการแก้ไขเรื่องอายุความในประมวลกฎหมายอาญา ให้การกระทำใดๆของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่กระทำต่อประชาชน เป็นเหตุให้ประชาชนของเรา นะครับได้รับอันตรายแก่ร่างกายจิตใจหรือชีวิต นะครับ อายุความในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากกลาโหมหรือพลเรือน จะต้องไม่มีอายุความครับ ถ้าเราแก้ไขตรงนี้ในประมวลกฎหมายอาญา ปัญหากรณีตากใบเนี่ย จะไม่เกิดขึ้นต่อไปในแผ่นดินของเราครับ และมันจะไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐ คนใดที่กล้ากระทำความผิดต่อประชาชนไม่ใช่เฉพาะประชาชนชาวมุสลิม ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้น เจ้าหน้าที่ของรัฐจะไม่สามารถกระทำการ ที่ชั่วร้ายต่อคนไทยทั้งประเทศครับ เพราะอายุความได้สะดุดหยุดลง ได้สะดุดหยุดอยู่ เว้นไว้แต่ผู้เสียหายตายจากโลกไปไม่ประสงค์จะดำเนินคดีหรือว่าผู้กระทำความผิดตายจากโลกใบนี้ นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ หน่วยงานที่แก้ไขเรื่องนี้ จะต้องแก้ไขโดยด่วน ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของท่านของผม ของคนไทย และไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญ ในหมวดของหน้าที่ของรัฐสภา เป็นหน้าที่ของสส เป็นหน้าที่ของสว เขากำหนดให้ทำหน้าที่แก้กฎหมาย ให้มันเกิดประโยชน์ ต่อบ้านเมืองต่อประชาชน พี่น้องที่รักและเคารพครับ เรื่องนี้นี่นายกรัฐมนตรีที่ชื่ออุ๊งอิ๊ง <coughs> ตอบคำถามนักข่าว ว่าขอแสดงความเสียใจ ได้แค่นี้ครับ ทำให้เราได้แลเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้ นายกคนนี้ พรรคการเมืองเพื่อไทยพรรคนี้ ผมใช้คำว่า โง่บรมโง่ โง่บัดซบที่สุดมองปัญหาประชาชนไม่ได้ไม่ออก นะครับ แทนที่ที่จะบอกว่าจะต้องดำเนินการแก้ไข ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง แก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แทนที่จะพูดให้บ้านเมืองได้เห็นให้ประชาชนได้แลเห็นขีดความสามารถ ของความรู้ ความเข้าใจ ในการจะเป็นผู้นำประเทศไม่เห็นแล้วครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ผมจำเป็นต้องแสดง ข้อคิดความเห็นออกมา เพื่อให้เป็นลู่ทางออกของบ้านเมืองจากปัญหาที่เกิดขึ้น หวังว่านักการเมืองรุ่นต่อไปจะฟังรายการความคิดของผม ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง หรือนักการเมืองที่จะเกิดขึ้น จากรัฐประหาร ที่จะมีขึ้นในอนาคตในประเทศไทยเนี่ย จะได้รับฟังความคิดของผมแล้วเข้าไปแก้ไขปัญหาบ้านเมืองของเรา บ้านเมืองของเรานั้นเนี่ย กฎหมายมีไว้เพื่อป้องกันประเทศ เช่นเดียวกันกับทหาร กฎหมายมีไว้เพื่อป้องกันประชาชน นะครับที่สุจริตในบ้านเมือง กฎหมายมีไว้เพื่ออำนวยเกิดการพัฒนาประเทศ และเหนือสิ่งอื่นใด เหนือสิ่งอื่นใดกฎหมายมีหน้าที่ทำรงความยุติธรรม นี่คือคำประกาศสิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมืองของกฎหมาย เพราะฉะนั้น การแสดงข้อคิดความเห็นของผมวันนี้เนี่ย หวังว่าจะเกิดประโยชน์ต่อบ้านเมืองของเราในวันนี้และวันข้างหน้า พี่น้องที่รักและเคารพครับ <coughs> เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ จำเป็นจะต้องแสดงความเห็นเอาไว้ สรุปอีกครั้งคือจำเป็นจะต้องมีการแก้ไข เรื่องอายุความในประมวลกฎหมายอาญา เพราะการแก้ไขกฎหมายอาญาเนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถแก้ไขได้ ในประเทศไทยนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีการแก้ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีการแก้ไขเพิ่มเติม มีการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตั้งยี่สิบเจ็ดครั้งแล้วครับ เป็นแต่เพียงว่านักการเมือง ที่มีหน้าที่ ในการที่จะต้องแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อบ้านเมืองและประชาชน หูหนวกตาบอด ต่อเรื่องราวดังกล่าว เท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้น รายการของผมวันนี้เรื่องตากใบเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ จำเป็นจะต้องพูดในรายการนี้เอาไว้ และถ้าหากรัฐบาลที่จะมีในอนาคต จะมีวิสัยทัศน์กว้างไกลไปหน่อย ก็ถือโอกาส เอาวิกฤตการณ์ของตากใบเนี่ย ปฏิรูปกฎหมายทั้งระบบเลยครับ ทั้งที่เป็นตัวบทกฎหมาย และกระบวนการในการบังคับใช้กฎหมายทั้งระบบ ไม่ว่าจะอยู่ในขั้นตอนตำรวจอัยการศาลทนายความ เพื่อให้แผ่นดินของเรานี้เป็นแผ่นดินที่สามารถที่จะอำนวยความยุติธรรมให้เกิดขึ้น ประเทศ หนึ่งในโลกใบนี้ ให้เป็นต้นแบบเลยครับ นั่นคือสิ่งที่พวกเราควรจะต้อง แสดงความคิดเห็นร่วมกันเพื่อเป็นลู่ทางนำพาบ้านเมืองของเราออกจากความมืดบอด และความเลวทรามของนักการเมือง ที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ร่วมกัน วันนี้ เรื่องตากใบผมก็จะพูดเพียงแค่นี้ ผมเองก็จะพูดอีกสองสามเรื่อง ในเรื่องของบทบาทของพรรค ร่วมรัฐบาลในการสร้างตราบาปให้กับประเทศไทย ในเรื่องเกาะกง ในเรื่องเกาะกูด ในเรื่องของ การเปิดพื้นที่ประเทศไทย สร้างบ่อนคาสิโนที่ไม่มีในนโยบายการหาเสียงการขอฉันทานุมัติจากประชาชนเอาไว้ ในคลิปที่จะถึงนี้ นะครับรวมทั้ง การจะต้องเช็คบิลให้คนชั่วเข้าคุกเข้าตาราง ในกระแสการยุบพรรคเพื่อไทย และเช็คบิล นะฮะในทักษิณในโอกาสที่จะถึงนี้ พบกันในวันคิดในวันข้างหน้าอาทิตย์ข้างหน้าครับ พี่น้องที่รักได้ครบครับ ความดีคุ้มครองพวกเราความสามัคคีคุ้มครองพวกเรากราบสวัสดีครับ